สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนายอิทธิพรบุญประคองบอกถึงความคืบหน้าการตรวจสอบคำร้องยุบพรรคภูมิใจไทยว่าเรื่องนี้มีการยื่นคำร้องเข้ามาตั้งแต่กลางปี 2566 หลังจากนั้นมีอีก 4 คำร้องในเรื่องเดียวกันขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการของเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองซึ่งได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงจากผู้ร้องผู้ที่เกี่ยวข้องและพยานหลักฐานจากหน่วยงานต่างๆผู้ร้องมี 4 คนต้องสอบหมดบางคำร้องไม่ชัดเจนต้องเรียกมาสอบเพื่อให้เกิดความชัดเจน กระบวนการขณะนี้ทราบมาว่าตรวจสอบใกล้จะแล้วเสร็จโดยขั้นตอนต่อไปจะต้องไปสอบถามจากหน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเงินที่บริษัทได้มาจากการประมูลหรือหัวเป็นเงินที่ได้มาจากแหล่งที่ผิดกฎหมายหรือไม่ ซึ่งต้องขอความร่วมมือในการตรวจสอบจากหน่วยงานต่างๆซึ่งได้รับแจ้งว่าจะแจ้งขอความเห็นและขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ส่วนมีกรอบระยะเวลากำหนดในการพิจารณาว่าต้องแล้วเสร็จเมื่อใดนายอิทธิพรบอกว่าเมื่อมาถึงขั้นตอนต้องขอความร่วมมือขอเอกสารขอความเห็นก็เป็นเรื่องที่หน่วยงานอื่นต้องมีกรอบเวลาการทำงานแต่โดยปกติเราจะมีกรอบเวลาการทำงานถ้าช้าต้องมีเหตุผลที่สามารถอธิบายได้เช่นกำหนดกรอบเวลา 90 วันแต่การสอบพยานยังไม่แล้วเสร็จผู้ร้องหรือพยานขอเลื่อนซึ่งเขามีสิทธิ์ขอเลื่อนก็เป็นการเลื่อนโดยแบบมีเหตุผลแต่ถ้าช้าโดยไม่ทำอะไรเลยอันนี้ถือเป็นความผิดและบกพร่อง ดังนั้นกระบวนการอาจต้องใช้เวลาขอย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมบางครั้งต้องใช้เวลาซึ่งขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงของแต่ละเรื่อง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินนายศรีสุวรรณจันยาได้เดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อยื่นคำร้องให้กับนายทะเบียนพรรคการเมืองให้เร่งตรวจสอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2567 มาไต่สวนว่าการรับเงินบริจาคจากบริษัทที่เป็นนอมินีของนายศักดิ์สยามเลขาธิการพรรคโดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรา 72 ของพรบพรรคการเมืองหรือไม่ สืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติ 7-1 วินิจฉัยให้นายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเนื่องจากซุกหุ้นหรือฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 178 ประกอบกับพรบการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นส่วนของรัฐมนตรี 2543 มาตรา 4 วงเล็บ 1 ทำให้ตำแหน่งรัฐมนตรีต้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 5 แล้วนั้น แต่เนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา 211 วรรค 4 ประกอบมาตรา 5 ซึ่งในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดเจน ว่าช่วงเวลาภายหลังนายศักดิ์สยามโอนหุ้นห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นให้นายสุภวัฒน์ถือครองแทนนั้นห้างหุ้นส่วนจำกัดดังกล่าวมีการบริจาคเงินหรือทรัพย์สินให้กับพรรคภูมิใจไทยที่มีนายศักดิ์สยามดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคหลายต่อหลายครั้ง โดยในยุคที่นายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอยู่นั้นหจก.บุรีเจริญก็รับประมูลงานของกระทรวงระหว่างปี 2562 ถึง 2564 รวม 104 โครงการมูลค่า 1,568 ล้านบาทจึงถือเป็นการได้ประโยชน์จากการก่อสร้างหรือประมูลงานจากรัฐซึ่งเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาดังกล่าวอาจถือได้ว่าต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 184 และมาตรา 185 หรือมาตรา 186 อันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์อาจเข้าข่ายต้องห้ามตามมาตรา 66 วรรค 2 รวมทั้งฝ่าฝืนมาตรา 72 แห่งพรบพรรคการเมือง 2560 ที่ห้ามพรรคการเมืองรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเหตุอันควรสงสัยว่ากรณีดังกล่าวจะถือว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ กรณีดังกล่าวจึงเป็นหน้าที่ของนายทะเบียนพรรคการเมืองและกกต.ที่จะต้องเร่งดำเนินการไต่สวนหรือสอบสวนให้ได้ข้อยุติโดยเร็วและหากวินิจฉัยว่าฝ่าฝืนให้เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งลงโทษเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา 10 ปี และเป็นเหตุให้พรรคดังกล่าวถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยุบพรรคได้ตามมาตรา 92 วงเล็บ 3 ของพรบพรรคการเมือง 2560
วันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินมายื่นคำร้องต่อกกต.นะครับสืบเนื่องมาจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีความวินิจฉัย กรณีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับไปเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญชัดเจนนะครับจนทำให้คุณศักดิ์สยามเนี่ยต้องพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีแต่ในเนื้อหาสาระของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง ถือว่าเป็นที่สุดนะครับผูกพันต่อทุกหน่วยงานทั้งองค์กรรัฐและก็ทั้งศาลและองค์กรอิสระนะครับ มีบางประเด็นที่องค์กรรักชาติรักแผ่นดินเห็นว่า น่าจะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งและนายทะเบียนพรรคการเมืองด้วย เนื่องจากว่า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยืนยันว่า คุณศักดิ์สยาม เป็นผู้ที่ถือหุ้นที่แท้จริงของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญ ซึ่งเข้ามา รับสัมปทานนะครับ งานของรัฐโดยเฉพาะในกระทรวงคมนาคมหลายต่อหลายสิบโครงการ ซึ่งในขณะที่คุณศักดิ์สยามดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งอาจเข้าข่ายการ ขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับซึ่งเป็นข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญว่าห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้ามสส ไปประมูลงานหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการ รับประมูลงานในหน่วยงานของรัฐนะครับงั้นรายได้ของคุณศักดิ์สยามที่มาจาก บริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญเนี่ยแล้วนำมาบริจาคให้กับ พรรคภูมิใจไทยทั้งในนามส่วนตัวของ โนมินีที่ถือหุ้นแทนและในนาม ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญเนี่ยก็อาจจะถือได้ว่าเป็นทรัพย์สิน หรือเงินที่ได้มาโดยรู้อยู่ว่าเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ถูกต้องหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงเป็นข้อห้ามนะตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 72 ประกอบมาตรา 66 นะครับ ที่อาจนำไปสู่การที่กกต.จะต้องไต่สวนสอบสวนและวินิจฉัยว่าเข้าข่ายหรือไม่หากเข้าข่ายก็จะมีความผิดตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 อนุมาตรา 3 เป็นเหตุที่ต้องเสนอศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคภูมิใจไทยในฐานะที่รับเงินมาจากเงินที่อาจจะไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดได้ครับ